เกิดเป็นผู้หญิง แท้จริงนั้นแสนจะลำบาก หากทำพลั้งพลาดสักอย่างความผิดที่มีอาจเป็น
ใครสวัสดี
มาได้ยังไงคะ ใครบอกพิมพ์ว่าขายพักอยู่ที่นี่
ไม่เห็นยากเลยก็แค่เปิดดูใบสมัครงานก็เท่านั้นเองอะ
ขายไม่ได้เขียนที่อยู่ที่นี่ไว้นะคะ ตอนกรอกใบสมัครขายเขียนที่อยู่บ้านใหม่ที่เพิ่งซื้อไว้ต่างหากค่ะ
เขียนสิเขียนยังไงก็เขียนอุ้ยไม่งั้นพิมพ์จะมาที่นี่ถูกได้ยังไงล่ะคะ มาไหมวะ
มีอะไรเหรอจ๊ะพิมพ์
เปล่าอะแป๊บนึงนะคะ
นี่ อย่าทำตัวให้มันมีพิรุษนักสิขายแก้วเขามองไม่เห็นฉันเดี๋ยวเขาก็หาว่านายเป็นบ้าหรอก เอ้า มีอะไรก็รีบๆพูดไปสิ ฉันอยากจะฟังฝีปากคาสโนว่าอย่างนายเต็มที่ละว่านายจะงัดไม้ไหนมาเกลี้ยกล่อมขายแก้วให้กลับไปทำงานต่อได้
พิมพ์ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะคะ พิมพ์ว่า พิมพ์พูดตรงๆนะคะขาย พิมพ์ว่าขายอย่าลาออกจากงานเลยนะคะถ้าขายลาออกจากงานเนี่ยก็จะยิ่งเข้าทางคุณนันนะคะ
เก่งก็ไม่เก่ง แถมยังทำตัวกะขระอีก ขายรับไม่ได้หรอกค่ะ
ขายไม่อยากเจอเพลียวแล้วเหรอ ขาย ถ้าขายลาออกจากงานไปแล้วเพลียวกลับเข้ามา อย่างนี้ขายก็ไม่ได้เจอหน้าเพลียวอีกนะสิ
ว่าแล้วว่าจะต้องมาไม้นี่ ผู้ชายนะผู้ชาย ที่
ขาย ตอนนี้พิมพ์กับคุณน้ำกำลังแก้ปัญหาอยู่ ขอเวลาสัก2 อาทิตย์เถอะนะคะ ถ้าไม่มีอะไรดีขึ้นมา ขายจะลาออกพิมพ์ก็ไม่ล้างขายเอาไว้หรอกค่ะ นะ นะ นะขายนะ
เราตกลงกันแล้วว่างานนี้พวกฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเอง แล้วแกจะมาเสนอหน้าทำไมอีกน้ำ
น้ำไม่ได้เสนอหน้านะคะพี่เมย์ แต่ตามระเบียบบริษัทแล้วอะ ถ้างบมันสูงขนาดนี้ไม่ว่าจะงานไหนก็แล้วแต่ จะต้องได้รับความเห็นชอบจากนางงามก่อนนะคะ คุณลุงคะ ลองดูสิคะ ว่าราคาที่เสนอมามันสูงขนาดไหน
หนูน้ำจ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะตอนเนี้ยคุณฟ้างามเนี่ยเขาก็ไปถือศีลอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เราติดต่อไปก็ติดต่อไม่ได้ แล้วถ้าเกิดอีกเดือน2 เดือนเนี่ยเขายังไม่กลับมาเนี่ยจะให้ทำยังไงอะ จะให้เราอยู่เฉยๆเพื่อรอคนไม่รับผิดชอบเพียงคนเดียวอย่างนั้นเหรอ
คุณแม่พูดถูกที่สุดเลยค่ะ ทำอย่างเงี้ยบริษัทจะเสียหายนะน้ำเอะอะอะไรก็เอากฎบริษัทมาอ้าง ฉันว่าเธอไม่พอใจที่เสียหน้าที่ต้องโอนงานให้บริษัทข้างนอกทำมากกว่ามั้ง
ถ้าพี่เมย์จะคิดอย่างนั้นก็ตามใจพี่เมย์นะคะ แต่กฎยังไงก็ต้องเป็นกฎนะคะ นอกจากพี่เมย์จะตั้งราคาให้ต่ำลง น้ำก็ไม่มีปัญหาอะไร
จะบ้าหรือไงต่ำกว่านี้จะทำให้เหนื่อยทำไมยะ
น้องเมย์ sweetheart ไม่พูดอย่างนั้นนะลูกนะ
คุณพ่อคะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ อย่าน้ำ ลุงก็เห็นด้วยกับน้ำนะ ที่น้ำพูดมาก็ โอเคแต่ว่าที่ป้าเขาพูดเนี่ยก็ฟังดูดีมีเหตุผลนะ คือนางงามเองเนี่ยก็ไปปฏิบัติธรรมไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ แล้วในแง่ของธุรกิจแล้วเนี่ย จะมัวรอกันไปรอกันมาแบบนี้มันก็คงจะไม่เหมาะเท่าไหร่ มันไม่ได้ลูก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถ้านางงาม ไม่กลับมาภายใน3 วัน ก็ให้ป้าเขาทำไปเลยก็แล้วกัน นะ แล้วเดี๋ยวถ้า มีปัญหาอะไรเนี่ยเดี๋ยวลุงคุยกับนางงามเขาเอง โอเคไหม
ค่ะคุณลุง
3 วัน ป่านนี้เรายังไม่รู้เลยตัวคุณฟ้างามอยู่ที่ไหนแล้วแค่อีก3 วันจะไปเจอตัวคุณฟ้างามได้ยังไงคะคุณน้ำ
น้ำเองก็หมดปัญญาแล้วเหมือนกันค่ะพี่พิมพ์ เพื่อนๆคุณป้าแต่ละคนก็ ยังตามไปอีกอะ น้ำก็เลยไม่รู้จะถามใคร ตอนแรกก็ว่าจะแก้ปัญหาได้แล้ว แต่คุณลุงก็กลับไปเข้าข้างคุณป้าอีกอะ สงสัยน้ำคงต้องยอมแพ้แล้วล่ะค่ะ
คุณน้ำคะ ถ้าคุณน้ำยอมเขาครั้งนี้ ก็คงต้องยอมเขาครั้งต่อไปละค่ะ ที่ผ่านมาไม่มีใครกล้าทำอะไร ก็เพราะคุณฟ้างามเป็นหลักอยู่ แต่อยู่ๆดวงตาก็เกิดเห็นทำการงานไม่ทำขึ้นมาซะงั้น ทำบริษัทวุ่นวายซะขนาดเนี้ย จะได้บุญไหมเนี่ย
พี่พิมพ์พูดเหมือนเคยรู้จักนางงามมาก่อนยังไงอย่างนั้นเลยอะค่ะ
เออ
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 อืม
เล็บสวยจังเลยนะคะ ไหนขอดูเล็บหน่อยนะคะ
พี่พิมพ์คะ มองอะไรอะคะ
เออ เปล่าค่ะ คือ คุณน้ำคะเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะคะ พี่มีเรื่องที่ต้องทำนะคะ ดา ไม่เจอกันนานเลยนะ
ฉันลาพักร้อน เธอจะเจอฉันได้ยังไงล่ะ
เออ แล้ว ดาสบายดีนะ
ก็ดี พอไม่มีผู้ชายเร็วๆมาเกาะแกะ ก็รู้สึกสบายตัวสบายใจขึ้นเยอะ
ของใครวะ เออ
แต่ยังไงฉันก็ต้องขอบใจเธอมากนะ ถ้าไม่ได้คำพูดของเธออะป่านเนี้ย ฉันก็คงยังหลงบ้าบอกับผู้ชายไม่ได้ความพวกนั้นอยู่อะ
ดาคิดได้ก็ดีแล้วล่ะ
เออ เธอสนิทกับคุณน้ำใช่ไหม ฉันมีเรื่องเกี่ยวกับคุณฟ้างามจะบอก ถ้ายังไงอะฝากเธอไปบอกคุณน้ำด้วยนะ จะได้เตือนคุณฟ้างามเอาไว้บ้าง
เรื่องอะไรเหรอดา
ที่ผ่านมาฉันเครียดมาก ก็เลยมีคนแนะนำให้ฉันไปปฏิบัติธรรมดู ใจจะได้สงบขึ้น ฉันก็เลยลองไปที่สำนักปฏิบัติธรรมของอาจารย์ทวิชา
ใครที่มาแล้วก็หาที่นั่งซะ นั่งให้สบายตัวสบายใจ จะได้สงบ อะไรที่ทำให้จิตใจมัวหมอง ก็ทิ้งไว้ข้างนอก อย่าเก็บเข้ามาไว้ตรงนี้
คุณฟ้างาม
อาจารย์รับไว้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะ แค่ที่คุณฟ้างามออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้สำนักปฏิบัติธรรมของอาจารย์มันก็มากเกินพอแล้ว
ไม่มากมายอะไรหรอกค่ะอาจารย์ ที่ดินผืนนี้ถ้าดิฉันเก็บเอาไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร สู้เอามาให้อาจารย์ใช้ขยายสำนักปฏิบัติธรรมดีกว่าค่ะ
แต่ที่ดินตรงนั้นหลายสิบล้านนะคุณฟ้างาม
สมบัติเป็นของนอกกายค่ะ ยิ่งมีมากก็เหมือนกับมีหินมาคอยถ่วงไม่ให้เราพบกับแก่นแท้ของความสงบ เอาออกไปซะบ้างจะได้ไม่ต้องยึดติด และที่สำคัญฉันอยากให้อาจารย์จริงๆค่ะ เพราะถ้าไม่ใช่อาจารย์ ดิฉันคงไม่พบกับความสุขที่แท้จริงอย่างทุกวันนี้หรอกค่ะ
ถ้าคุณฟ้างามยืนยันหนักแน่นแบบนี้ อาจารย์ก็จะรับไว้
ที่จริง ฉันก็ไม่ได้อยากขัดศรัทธาคุณฟ้างามหรอกนะ ถ้าคืนนั้น ฉันไม่ได้เห็นอะไรบางอย่างเข้า
เธอเห็นอะไรเหรอดานี
ตอนนี้เกิดเรื่องวุ่นวายที่บริษัทอีกแล้วนะคะ